สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ครูจะมาพูดเรื่องการตั้งเจตจำนงที่มุ่งมั่น เหมือนกับคันธนูที่พุ่งออกไปค่ะ พวกเราหลายคนนะคะ พบกับชีวิตที่เวลาที่จะอยากทำอะไรหรืออยากทำสิ่งใดแล้วเนี่ย รู้สึกว่าทำไมมันถึงทำได้ไม่สำเร็จนะคะ ล่าสุดนะคะ มีคนยกตัวอย่างให้เห็นเลย แล้วครูก็ได้เห็นกับตานะคะ ว่ามีคนแต่ละคนที่เขาตั้งเจตจำนงในการที่จะทำบางอย่างให้สำเร็จ แล้วเจตจำนงของเขานั้นเนี่ยได้พุ่งออกไป เหมือนพุ่งออกไปในโลกทั้งหมดเนี่ยค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นและแน่วแน่ ไม่งอนแงนไม่คลอนแคลน เมื่อเจตจำนงนั้นเนี่ยมีกำลังที่แรงมากเนี่ย ทำให้บริบทต่างๆเนี่ยได้เคลื่อนและขยับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรียงตัวกันใหม่ให้สอดคล้องกระทั่งเจตจำนงนั้นเนี่ยปรากฏขึ้นเป็นความจริงได้นะคะ มีหลายครั้งเลยเช่น คนคนหนึ่งตั้งเจตจำนงว่าเขาอ่ะจะต้องเป็นที่หนึ่งในวงการแฟชั่นเท่านั้น แล้วเขาอะค่ะทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียกว่าเกินร้อย ผลที่เกิดขึ้นก็คือบริบทต่างๆเหมือนโลกทั้งใบอะค่ะเชื่อฟังเขา แล้วก็ส่งทั้งโอกาสดีๆมาให้ สมกับฝีมือและความตั้งใจและคุณภาพงานของเขา ทำให้เจตจำนงของเขาเนี่ยในการส่งมอบผลงานที่เป็นเลิศนั้นเนี่ยสำเร็จได้ หรือ ครูพบเจออีกคนหนึ่งนะคะ ที่ตั้งเจตจำนงในการทำขายเครื่องจักรขนาดใหญ่นะคะ ไปยังประเทศขนาดใหญ่ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ด้วยเจตจำนงของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นรุนแรงและหนักแน่นมากเนี่ยทำให้ ทุกบริบทต่างๆ ทั้งผู้คน โอกาส ความเป็นไปได้ ตัวแทนจำหน่าย ผู้จัดจำหน่าย นักลงทุนต่างๆเนี่ยเคลื่อนปรากฏตัวเข้ามา ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักตามเจตจำนงอันนั้น วันนี้นะคะ ครูจะมา ครูจึงมาเล่าให้กับพวกเราฟังว่า เราอะค่ะจะสามารถคิดว่าเจตจำนงของเรา ภาษาของชาวเข็มทิศเราเรียกว่าเจตจำนงนะคะ เราสามารถจะเชื่อว่าเจตจำนงของเรามีพละกำลังที่แรงกล้าหรือไม่มีก็ได้ แต่เราเชื่อเช่นใด มันจะเป็นไปตามนั้น ถ้าหากเจตจำนงของเราอ่อนแรงนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับเรากำลังเล่นโปรเจคเตอร์ในห้องที่มีแสงสว่างเยอะมาก หรือมีโปรเจคเตอร์เครื่องอื่นๆกำลังเล่นอยู่ ทำให้ภาพจากโปรเจคเตอร์ของเราเนี่ยไม่ปรากฏขึ้นบนจอ ในทางตรงกันข้าม หากเราอะค่ะมีเจตจำนงที่แรงกล้า เหมือนเป็นโปรเจคเตอร์ที่แข็งแรงมากที่สุด ก็ทำให้ภาพของเราปรากฏขึ้นบนจอ เจตจำนงของคุณจะต้องประกอบด้วยการที่คุณเห็นภาพมันชัดอย่างแน่วแน่ และคุณรู้ว่าคุณกำลังทำสิ่งดีงามให้ผู้คนอื่นบนโลกใบนี้ การที่เจตจำนงของคุณประสบความสำเร็จ จะมีผู้คนอีกนับไม่ถ้วนที่ได้รับประโยชน์จากความสำเร็จอันนั้น จึงจะสามารถอนุญาตให้เจตจำนงนั้นเป็นผลสำเร็จได้โดยง่าย อย่างล่าสุดนะคะ ครูอ้อยพบกับเหตุการณ์หนึ่งด้วยตัวเอง คือครูอ้อยเนี่ยพาพี่ๆ ซี อี โอ เจ้าของบริษัทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ไปศึกษาดูงานที่ฮ่องกง เราเนี่ยได้ไปไหว้พระใหญ่แล้ว และตอนขากลับเนี่ยเราอยากเพิ่มโปรแกรมในการไปไหว้พระใหญ่อีกครั้งหนึ่ง คนต่างๆ บริษัททัวร์และไกด์ก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเวลาของเราเนี่ยไม่พอ แต่เราก็คิดว่าตอนที่เราจะลากลับเนี่ยเราควรจะต้องไปลาท่านกลับอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะมีเวลาน้อยและเราอาจจะต้องวิ่งอย่างเร็วที่สุดนะคะ เราก็ตัดสินใจไป รวมถึงการใช้ จองรถเคบินนะคะ ที่จะขึ้นไปเนี่ยให้เร็วที่สุด ผลปรากฏคือเครื่องบินเลื่อนเวลาให้เราอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ทันทีที่เราตัดสินใจแบบนั้นนะคะ ลองดูนะคะทุกคน